สวัสดีครับ แฟนๆอีซูซุทุกท่าน ผมสุดใจสุประกอบ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาดูรถกระบะ Isuzu D-Max กันนะครับ หลังจากที่ Isuzu ได้มีการเปิดตัวรถกระบะ Isuzu D-Max โฉมปี 2022 นะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมรถตัวจริงกันนะครับ ว่ารถตัวจริงเนี่ยในแต่ละรุ่นมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับรถรุ่นแรกที่เราจะมาแนะนำกันเลยนะครับ คือรถที่อยู่ด้านข้างผมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถรุ่น Space Cab นะครับเกรด LDA นะครับสำหรับเกรด LDA เนี่ยนะครับก็จะมีจุดเปลี่ยนแปลง เด่นชัดเลยนะครับก็คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับกระจังหน้านะครับจะได้รับการออกแบบมาใหม่นะครับ จะมีการเล่นสีมานะครับ มีสีเทาแล้วก็มีแซมด้วยโครเมียมนะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแถบตะแกรงนะครับ แนวยาวตลอดทั้งแถวเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลาย ในส่วนของ Kevlar มาให้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ด้านล่างด้วยนะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับรถ Isuzu D-Max Space Cab LDA รุ่นนี้นะครับสำหรับไฟหน้านะครับ ก็ยังคงเป็นในส่วนของไฟหน้าแบบ Bi LED นะครับ ที่มาพร้อมกับ ไฟ Daylight นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกมาให้นะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ตรงนี้เลยนะครับล้อนะครับล้อสำหรับรถ D-Max รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นล้อขนาด 16 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยางขนาด 215/70 นะครับ ยี่ห้อ Bridgestone นะครับสำหรับด้านข้างนะครับ ก็ยังมีคงมีในส่วนของไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ LED อยู่นะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้าย นะครับ ด้านท้ายนี่ครับไฟท้ายได้รับการออกแบบมาใหม่นะครับ มีการเพิ่มในส่วนของสีเทาดำมาให้นะครับทำให้รถดูมีความเข้มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูภายในนะครับสำหรับเจ้า Isuzu D-Max Space Cab 1.9 LDA นะครับ จุดแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของเบาะนะครับ เบาะมีการเปลี่ยนลายใหม่นะครับยังคงเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมก็คือลายที่สวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ การนั่งก็ยังนั่งแบบสบายอยู่นะครับ เพราะเบาะก็จะมีการทำปีกให้ใหญ่ขึ้นนะครับอกกระชับเราเวลาเราขับขี่นะครับ ก็ยังปรับในส่วนของเมนนวลอยู่นะครับ สี่ทิศทางนะครับสี่ทิศทางสำหรับการตกแต่งภายในของเจ้า Isuzu D-Max Space Cab LDA คันนี้นะครับ ก็จะเน้นโทนสีดำเทานะครับ ทั้งแผงประตูและคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นโซนสีดำเทาทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของจอเครื่องเล่นนะครับ ก็ยังเป็นจอเครื่องเล่นขนาด 7 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลยนะครับ แอร์เป็นแอร์แบบธรรมดานะครับ ปรับด้วยมืออยู่นะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยสำหรับคันนี้นะครับ มีครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบเบรก ABS นะครับ ระบบเบรก EBD BA นะครับ ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการขับขี่ให้ผู้ขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถ Isuzu D-Max Space Cab LDA คันนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างหลายจุดนะครับ อาจจะถูกใจหลาย ๆ ท่านนะครับสำหรับครั้งต่อไปนะครับ เราจะมารีวิวรถกระบะ Isuzu D-Max ปี 2022 รุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันครับ